สุดจัดเลยทุกคนบอกเลย 1,500 บาทนะโอ้ยโดนมันควดคืนน่ะเฮ้ยไม่ได้นะ โอเคนี่เจอกู 2,400 บาททุกคนโอ้โหเหลืออีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งปะอ้าวหมดแล้ววะโอเคหมดแล้วทุกคนนะผมได้ทั้งหมด 2,400 บาททุกคนโอเค
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ถ้าอยู่กับพ่อกับแม่ ชวนท่านมานั่งดูด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีทุกคนเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมสล็อตนะครับด้วยต้นทุน145 บาทนะครับผมกับ bet 60 บาทนะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปถึงฝันไหมอ่ะไปกันเลยครับโอ้โหรอบแรกมาแล้วทุกคน400แล้วไปกันครับผมทุกคนนะใครที่อยากเล่นสล็อตนะครับผมแตกง่ายแบบนี้ผมของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับผมก็ add ไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมมาครับผมไปเรื่อยๆทุกคน โอ้โห ทุน145 บาทนะครับทุกคนตอนนี้นะ คือตอนที่ผมพูดผมหลงกดมือไปนะทุกคนนะหลงกดไปแล้วมันก็เปิดวิ่งไปเลยแล้วก็แตกเลยรอบแรกนะทุกคนนะ ปึ๊บเอาเฮ้ย50นะครับผม ปึ๊บเอา600โอ้สวยงามมากเอา350เอายังไงนะทุกคน big win ครับทุกคน big win ครับผม1,025 บาทนะฮะสวยงามมากนะครับผม ต้นทุน145 บาทนะครับผม ฟาดมาพันกว่าบาทได้ไงเนี่ย ผมเพิ่ม bet เป็น150ยังไง ยังไงครับเพิ่ม bet เป็น150แล้ว ฟึบ ยังไงยังไม่มานะทุกคน โอ้โหอย่าบอกว่าเราเสียหมดนะทุกคนนะไม่ได้นะทุกคน อย่าเสียหมดนะเฮ้ย อย่างน้อยให้กำไรนะให้ได้กำไรก็ยังดีนะทุกคนนะ โอ้ถ้าจะไม่ดีแล้วทุกคน ยังไปได้ยังพอไปได้ทุกคน เอ้ามา50ยังพอไปได้ครับเราจะได้ free spin หรือเปล่าทุกคน โอเค free spin ครับทุกคนมา ฟึบโอ้โห spin ที่2ไม่ได้อะไรโอ้ได้150 spin ที่ คืออะไรอ่ะ โอเคยังไม่ได้อะไรนะครับ โอเค750ครับ มาดู spin สุดท้ายกัน ฟึ่ง ได้ทั้งหมด 1,150 บาทนะครับผม มาฟาดไปอีก200มา เอาอีก100นึง สะสมไปครับผมทุกคน มากดเองแล้วนี่โอ้โหผมตกใจหมดผมนึกว่าผมได้โบนัสนะครับ ใครที่อยากเล่นนะครับผมสล็อตโรม่านะครับผมของค่ายโจ๊กเกอร์ที่แตกง่ายแบบนี้นะครับผม add ไลน์มาที่นะครับผมลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือเดี๋ยวผมจะขึ้นนะลิงก์ข้างจอไว้ทุกคนไม่ใช่ลิงก์ ID นะครับผมข้างจอนะครับสามารถ add ไลน์มาตามนี้ได้เลยนะทุกคนนะ ชาร์ป150นะครับ ฟึบโอเค150มาอีกหนึ่ง ยังไงรอบนี้ โอ้โห50 บาทนะ โอ้หวั่นไหวมากเลยทุกคน เป็นไงโอ้200รอดูว่าวันนี้เราจะได้ฟันนะเจ้าสิงโตไหม ท่าทางน่าจะไม่ได้ฟันนะทุกคนนะ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากตามในงานบวช
ซื้อ 50 ครับ โอ้ย เฮียเราจะกลับมาอยู่ที่ทุนเราแล้วนะทุกคน ไม่ได้แล้วนะทุกคน โอ้โหโอ้150มายังไงเขาเนี่ยโอเคมาอีก100
อยากหลับแต่ไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแต่ไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ย
อยากรวยไวนะครับผมต้องใส่เบสหนักๆนะครับผม <laughs> นี่เป็นคตินะครับผม โอ้ มา มึงมา ได้อีก2เบสนะเนี่ย โอ้ได้มาอีก100ยังไงดีทุกคน ตีได้อีก350โอเคมีทุนสปินไปแล้วมีทุนสปินแล้วทุกคนเหลือ70 บาทนะทุกคน ปาเพิ่มอีก100 200 370โอ้เมื่อกี้ได้พันกว่าโอ้โบนัสแตกครับทุกคนมาโบนัสแตกแล้วนะครับผมเจอแน่นะครับผมรอบนี้ขอดูหน่อยนะครับผม ถ้าได้โบนัสเราได้ได้โบนัสแล้วได้กำไรแล้วผมต้องหยุดนะครับเอามาฟันมันไปเลยครับทุกคน เลือกอันนี้ ปึ๊บโอ้โห450นะทุกคนเนี่ยก็คือเราก็ได้กำไรแล้วทุกคนนะถ้าหมดโบนัสนี่ผมขอหยุดเกมแล้วทุกคนเดี๋ยวฟันมันขึ้นฟันมันนี่บอกเลยโอ้โหสุดจัดเลยทุกคนบอกเลย 1,500 บาทนะโอ้ยโดนมันควดคืนน่ะเฮ้ยไม่ได้นะ โอเคนี่เจอกู 2,400 บาททุกคนโอ้โหเหลืออีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งปะอ้าวหมดแล้ววะโอเคหมดแล้วทุกคนนะผมได้ทั้งหมด 2,400 บาททุกคนโอเคผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะต้นทุน145 บาทนะได้กำไรมา 2,000 กว่าเลยอะโอเคถ้าใครอยากเล่นเกมสล็อตแตกง่ายแบบนี้นะผม add ไลน์มาที่ลิงก์ด้านล่างนะทุกคนนะอยากให้เล่นเกมอะไรแบบไหนนะผมก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ